ข้อที่สอง เนื่องจากว่าน้องนัทเนี่ย
ใครไม่ชอบใจคำตอบ บอกมาได้เลยนะครับแบบ
แบบคัดค้านได้อะไรเงี้ย
ไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคข้อที่สองนะครับ
มีค้านครับ เพราะบางทีคุณอาจจะรู้จัก Nat ดีกว่า Nat รู้จักตัวเองนะครับ
โอเคค่ะข้อที่สองนะคะเนื่องจากว่าน้อง Nat เนี่ยเวลาตอบแฟนคลับเนี่ยจะเขียนเป็นวิทยานิพนธ์แบบยาวเหยียดมากแฟนคลับก็จะชอบอ่านกันมากๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้คำถามคือถามว่าถ้าน้อง Nat มีโอกาสได้เขียน pocket book น้อง Nat เนี่ยอยากจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
<laughs> Pocket Book อะครับ
ครับเป็นอะไรสารคดีหรือเรื่องปรัชญาหรือเรื่องอะไรไม่รู้แล้วแต่บอกมาสักสามเรื่องแล้วกันครับ
อาจจะเป็นรวมเรื่องของ ทุกๆคนในวงการที่นัทไปเจอมาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะเป็นไม่ใช่หนังสือแฉ จะตรงกันข้ามกันเลยตรงกันข้ามเลยคือจะพูดถึงแต่ข้อดีของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ย คือสังคมคือถ้าพูดตรงๆนะครับรู้สึกว่าสังคมมันเปลี่ยนไปมากจากยุคก่อนๆอะไรเงี้ยครับด้วยสื่อด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีแต่การนำเสนอในสิ่งที่ไม่ดีอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นถึงจะขายออกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะสวนกระแสเนาะ
ไม่ดี ครับ
นำเสนอแต่ด้านที่ดีของ คือมันไม่ทุกคนเนี่ยไม่ perfect อยู่แล้วแต่ทุกคนมีข้อดีแล้วก็
ครับ
คือมันจะผิดเหรอที่เราจะนำเสนอแต่ด้านดีของเขาให้ทุกคนได้ไปทำตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยกตัวอย่างเช่นบอกได้ไหมครับตอนนี้
ต้อง <laughs> เยอะครับ
ไม่ที่อยากจะ สักคนหนึ่ง
สักคนนะครับ
ครับ
มันยากอะทำไม <laughs> ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวถ้านั้นนึกออกแล้วเดี๋ยวนะจะพูดขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
โอเคตอนนี้น้อง Nat เนี่ยชอบเล่นแบบละครเพลงใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นว่าเล่นอยู่ตอนเรียนที่ฮาร์วาร์ดก็เล่นอะไรเงี้ยก็อยากจะถามว่าถ้า
ครับ ฮาร์วาร์ดไม่ได้เล่นครับ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้เข้าฮาร์วาร์ด
เล่นที่ high school
high school โอเคโทษทีครับก็
ไปแก้ข่าวแก้ข่าวอ่ะ
อยากจะถามว่าถ้าได้มีโอกาสเล่นละครบรอดเวย์ น้อง Nat อยากจะเล่นเรื่องอะไร แล้วก็อยากจะเล่นเป็นตัวอะไรอันนี้มาจากแฟนคลับถามนะครับ
โอ้โห แล้วก็ใครถามคำถามนี้อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปเป็นของใครยกมือด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าใครถาม ละครบรอดเวย์ เอาเรื่อง โอ้ยเงียบไปเลยอ่ะ <laughs> เอาเรื่อง แฟนทอมไม่เอาเขาไม่อยากเล่น ไม่ได้เราทำให้เขาเชื่อถือเราไม่ได้แฟนทอมโดนเต็มออกล็อกเลย แถมไม่น่ากลัวอีกต่างหาก เอาเรื่อง จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เคยเล่นไปแล้วที่ high school แต่ว่า high school ไม่ได้เป็น production เล็กๆนึกออกไหมครับมันชื่อเรื่อง Into the Woods ครับ
เป็นยังไงครับ
มันเป็นเรื่องที่เอา นิยาย fairy tale หลายๆเรื่องมารวมกันเช่นเรื่องซินเดอเรลล่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้รวมๆกันราพันโซอะไรเงี้ย แล้วนักแสดงเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ตอนนั้นตอน
อ๋อ แล้ว
เล่น high school ตอนที่อยู่ high school ตอนที่อยู่ high school ก็อยากจะเอามาเล่นใน production ที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคแล้วมันมีร้องเพลงใช่ไหมครับ
มีครับ
แล้วน้องนัทร้องเพลงอะไรบ้างเพลงตอนนั้นจำได้ไหม
มันก็เป็นเพลงของละครทั้งหมดคงไม่รู้จักกันนะครับ
เพลงของละคร อ๋อโอเคใครจะถามต่อไหมคะเรื่องละครเนี่ย ไม่มีนะคะต่อไป
คำถามตอบมาก็ได้ครับมันจะได้ไม่ dead air นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่กล้าถามกันต่อไปก็คือ
คำถาม
อยากจะทราบว่าอัลบั้มเพลงชุดใหม่เนี่ยค่ะน้องนัท
ครับโอ้อยากออกมาก
อยาก ให้ออกมาเป็นสไตล์ไหนแบบอยากจะให้ออกมาแบบไหนค่ะ
อ่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าได้เข้าไปคุยกับโปรดิวเซอร์แล้วนะครับนะตอนนี้เป็นคนใหม่ แล้วก็เป็นคนที่ทุกคนน่าจะ ตื่นเต้นไปด้วยแต่ยังไม่บอกชื่อดีกว่า โปรดิวเซอร์คนใหม่นะครับก็แนวเพลงก็เต็มที่ครับคือให้นัทพูดได้ทุกอย่างว่าจะเป็นแนวไหนซึ่งนัทก็บอกเขาว่า นัทชอบแนวไหนคือที่นัทชอบคือจะเป็นป๊อปผสม R&B นั่นแหละครับแล้วก็จะเน้นคงเน้นเพลงช้ามากขึ้นแต่ไม่ใช่ไม่มีเพลงเร็วนะก็มีแต่ว่าคงจะไม่มาอย่างนี้อย่างนี้ อีกสักเท่าไหร่นะครับ
แล้ว
อะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามอายุขัยของเรา
มีเต้นสักเพลงหนึ่งไหมครับมีเต้น
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบยังไม่ได้เริ่มทำเพลงแต่ว่าได้เข้าไปคุยได้เข้าไปอะไรแล้วครับ
แล้วก็มันจะมีกี่เพลง6เพลงหรือว่า10เพลง
อันนี้ต้องดูกันนะครับแต่ว่า บริษัทในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลง แบบแผนการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับจะออกเป็นยังไงนะยังบอกไม่ได้ตอนนี้
โอเคต้องรอดูแล้วกะว่าจะเมื่อไหร่ครับประมาณ
อันนี้ไม่คือ ก็บอกไม่ได้ครับ <laughs> บอกไม่ได้มีหลายอย่างที่บอกไม่ได้แต่น่าจะไม่เกิน ครึ่งปีแรกนะ
ไม่เกินปีแรกก็ให้แฟนคลับ
น่าจะไม่เกินนะ
เตรียมเก็บเงินซื้อนะคะ
แต่มันอาจจะออกมาเป็นปล่อยเพลงมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันแต่รอบนี้น่าจะมีส่วนร่วมในงานเบื้องหลังมากขึ้นด้วย
แต่งเพลงด้วยใช่ไหมคะโอเค
ครับครับ
ค่ะข้อสุดท้ายสำหรับ
ข้อสุดท้ายละ
ละครเรื่องนี้เรื่องในอนาคตเนี่ยจะมีข้ออื่นอีกนะคะข้อสุดท้าย
อ๋ ออันนี้คือเรื่องในอนาคต
เรื่องในอนาคตอยากได้
แต่เดี๋ยวมีเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะครับ
นะ
มีสาวไส้อดีตกัน อ๋อโอเค
ไม่ตอบไม่โอเค ก็คือต่อไปนะครับอีก10 ปีข้างหน้าสมมติว่าน้องนัทยังไม่ได้อยู่ หน้าเวทีแล้วไม่ได้เป็นศิลปินแสดงบนเวทีน้องนัทอยากจะทำอะไรจะเป็นอยู่เบื้องหลังหรือว่าอยากจะกลับไปช่วยงานของคุณพ่อ
ไม่กลับไปช่วยงาน อันนี้ต้องขอตอบไปก่อนเพราะมีคนมาถามเยอะมากนะครับ ทั้งเพื่อนพ่อเองทั้งคนในวงการทั้งคนหลายแหล่ที่รู้ background นะแต่นั้นคงไม่กลับไปทำงานที่บ้านนะครับเพราะว่า ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน
ครับ
แล้วก็รู้ว่าถ้าเราไปทำตรงนั้นน่ะไม่ได้ทำด้วยใจรักมันก็กิจการมันไปได้ไม่ดีหรอกนะครับก็ คงจะทำเบื้องหลังแหละครับในวงการนี้นะครับแล้วคิดว่า ถ้าเบื้องหน้ามันเริ่มอิ่มตัวเมื่อไหร่สำหรับตัวเองและสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับนั่นก็คงไปเรียนเพิ่มในด้านนี้ให้มีความรู้ด้านการทำเพลงเพิ่มขึ้นแล้วค่อยกลับมาทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับจริงจัง
โอเคเบื้องหลังจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือจะเป็นนักแต่งเพลงหรือเป็นอะไรครับยังไม่ทราบ
คือโปรดิวเซอร์กับนักแต่งเพลงบางทีเขาก็ควบตำแหน่งกันนะครับครับ
อ๋อเหรอครับ
นั่นแหละครับ อ่ะ
ต่อไป
เงียบจังเลย
ตับโอ้ ถ้าอยากจะแซวบ้างก็ได้นะคะไม่เป็นไร
เดี๋ยวทุกๆ5คำถามเราบอกให้มีช่วงส่งเสียง
ต่อไป